หลังจากที่เราไปเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลเสร็จ เราก็เดินทางมาเที่ยวต่อ ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารหรือว่าวัดหลวงพ่อโตอยุธยา ซึ่งในวันที่เราเดินทางมาเที่ยวนั้น ก็ตรงกับวันเสาร์ ผู้คนก็เยอะนิดหนึ่ง เราก็จะขับรถหาสถานที่จอดรถก่อน ในการเดินทางของเราครั้งนี้ ในความรู้สึกของแม่นันคิดว่ามันคุ้มมากที่ได้มาเที่ยว หลายสถานที่หลายวัด นี่ก็กำลังเตรียมตัวถอดรองเท้า เพื่อที่จะเดินเข้าไปชมบริเวณด้านในเนาะ ลูกชายพ่อบ้านแล้วก็โชเฟอร์ก็จะเดินนำหน้าไปเรื่อยๆ ส่วนตัวแม่นันก็จะเป็นตากล้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมแบบนี้แหละ ซึ่งเราเดินเข้ามาบริเวณด้านในก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแยะ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีมือถือในมือกันทุกคนสร้างภาพ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันทั้งนั้น มองเข้าไปด้านในก็จะเห็นองค์พระ ตั้งตระหง่านเป็นสิริมงคลอยู่ด้านในแบบนี้ เราก็จะเข้ามากราบไหว้บูชา ส่วนตัวแม่นันเองก็คือนั่งพับเพียบไม่ได้เนาะ ก็เลยเสียโอกาสพลาดโอกาสดีๆที่จะนั่งกราบไหว้สักการะบูชา ก็จะเป็นพ่อบ้านแหละที่ได้นั่งกราบไหว้บูชา แม่นันนั่งพับเพียบไม่ได้จริงๆ นั่งก็นั่งได้ไม่นานทุกคนคือมันลำบาก กับการที่จะนั่งกราบไหว้บูชา ถ้าสมมติแม่นันไปวัดในหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านแม่นันอยู่แม่นันก็จะใช้เก้าอี้นั่งเนาะ เพราะว่าขาเราผ่าตัดเราไม่สามารถนั่งยอง หรือว่านั่งพับเพียบได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนาะ ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจ ที่ได้มาเที่ยว ที่มีคนขับรถพามาเที่ยว ต้องขอบคุณโชเฟอร์เนาะ แล้วก็คุณสามีเนาะ ที่พาแวะมาเที่ยว ได้ชมบรรยากาศสวยๆเนาะทุกคน แม่นันก็จะถ่ายทำไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม ภายในบริเวณองค์พระเนาะ นี่คือเราเดินรอบองค์พระด้านหลังเนาะทุกคน คือสวยงามวิจิตรการตามาก คือบรรยายไม่ถูกอะ เห็นแล้วคือทึ่ง ทึ่งมากๆเนาะทุกคน ไม่เคยคิดว่าจะได้มาดูมาชมครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว ก็จะเดินเที่ยวชมบรรยากาศโดยรวมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ พ่อบ้านก็ไม่รู้เดินไปถึงไหนแล้ว และสุดท้ายท้ายสุดก็มากราบองค์พระขอพรตรงนี้เนาะ ขอพรมน้ำมนต์มันก็จะมีตู้บริจาคอยู่ตรงนี้ เราก็หยอดเงินลงไปแล้วแต่ศรัทธาเนาะ ส่วนตัวแม่นั้นก็จะเป็นตากล้องสร้างภาพ พระคุณเจ้าก็จะพรมน้ำมนต์มาที่ตัวแม่นั้นด้วย หลังจากกราบพระขอพรเสร็จเราก็จะเดินทางต่อ ไปเที่ยวบริเวณรอบนอกต่อไป